สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการตรวจโควิดด้วย AntigenTestKit ด้วยตนเองนะคะ อันนี้เราใช้ของยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะให้มาดูอุปกรณ์ข้างในก่อนนะคะ ในกล่องนี้นะคะ ซื้อมาในราคา 95 บาทนะคะ จะมีคู่มือ เป็นภาษาอังกฤษที่ว่าสอดเข้าไปลึกขนาดไหน อันนี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งเล่มเลยนะคะ Instruction for use แล้วก็มีอันนี้ ไม้ยาวแบบนี้นะคะ เรียกว่าก้านเก็บตัวอย่างนะคะ ยาวประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้ค่ะ หลอดสกัดแอนติเจนนะคะ หลอดคือตัวนี้ ส่วนข้างในที่เป็นน้ำใสๆเห็นไหมคะ ตรงนี้จะเรียกว่าสารสกัดแอนติเจนนะคะ จะอยู่ในหลอดสกัด แล้วก็อันนี้จะเป็นถาดตรวจเชื้อค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้แกะมา เพราะเขาบอกว่าถ้าแกะเราต้องทำให้เสร็จภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นคู่มือภาษาไทย คู่มือภาษาไทยก็มีให้นะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าการตรวจออกมาเป็น 1 ขีดที่ตัว C แปลว่าผลเป็นลบนะคะ ถ้าเป็น 2 ขีดแบบนี้ก็คือหรือว่ามีจางๆที่ตัว T ก็ถือว่าเป็นบวกแล้วนะคะ หรือว่าไม่ขึ้นอะไรเลยหรือขึ้นตัว T อย่างเดียวก็แปลว่าต้องซื้อใหม่มาตรวจใหม่นะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถอ่านแปลผลได้ค่ะ สำหรับการรายละเอียดการตรวจก็จะสามารถสแกน QR code นี้แล้วก็ดูตัวอย่างการตรวจได้นะคะ จริงๆอันนี้ที่เขาให้ ก้านเก็บตัวอย่างมายาวขนาดนี้ แต่ที่เขาเขียนในคำแนะนำนะคะ เขาบอกว่าอันดับแรกคือสอดก้านเก็บตัวอย่างเนี่ยเข้าไปในโพรงจมูกให้ลึกเพียงแค่ 2.5 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ก็คือ ไม่ได้ลึกมากนะคะ 2.5 เซนติเมตร แล้วจากนั้นก็ค่อยๆหมุน การเก็บตัวอย่างให้สัมผัสกับผนังจมูกทั้งหมดนะคะ ประมาณ 5 รอบ แล้วก็ข้างละ 5 รอบนะคะ เท่ากับว่าเราต้องทำ10 ครั้ง ครั้งละ ข้างละ 5 รอบนะคะ แล้วก็เมื่อเราเก็บตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ หลอดตรงนี้นะคะ จริงๆตรงนี้เขามีที่ตั้งนะคะ ใน กล่องตรงนี้เขาจะมีตรงนี้เห็นไหมคะ เราสามารถเจาะลงไป แล้วก็ตั้งวางไว้ได้เลยนะคะ ก็คือต้องเปิดฝาสีม่วงนี้ออกนะคะ แล้วก็นำก้านเก็บตัวอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปอ้าวไม่ใช่ ก้านเก็บตัวอย่างนี้นะคะ เสียบลงไปด้านนี้ด้านที่มีสำลีนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปแล้วก็ต้อง บีบหลอดแอนติเจนนะคะ แล้วก็หมุนก้านเก็บตัวอย่างให้คนทั่วๆ เป็นเวลา 10 วินาที 10 วินาทีแล้วก็ต้องมากกว่า 5 ครั้ง เท่ากับเราต้องนับ 50 1 ถึง 50 หมุนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บีบบีบบีบที่หลอดเก็บตัวอย่างนี้ด้วยนะคะ จากนั้นถ้าครบแล้วเราก็ดึงก้านเก็บตัวอย่างแล้วก็ทิ้งนะคะ ซึ่งเขาจะมีถุง specimen bag นี้มาให้นะคะ ให้ใส่ ลงทิ้งลงในนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็น ขยะติดเชื้อนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราเอาไม้ออกแล้ว แล้วก็ขยับฝาบีบให้แน่นเลยนะคะ หมุนเกลียวให้ลงล็อกให้แน่น ปิดหลอดนะคะ แล้วก็ดึงจุกเล็กอันนี้นะคะ ด้านบน เพื่อคลายล็อก แล้วก็นำสารสกัดที่อยู่ในนี้ที่เรามีเก็บตัวอย่างแล้วเนี่ย เทลงไปใน ถาดตรวจหาเชื้อตรงนี้นะคะ ถ้าเราแกะมาเหมือนที่เคยเห็นนะคะ ที่มันมีช่องเล็กๆ แล้วก็หยดลงไป เขาบอกให้หยดทั้งหมด 2 หยดลงในอุปกรณ์ทดสอบนี้นะคะ แล้วก็ ตั้งเวลา 15 นาทีเพื่ออ่านผลการทดสอบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรวจกันเลยค่ะ โอเค เริ่มเลยค่ะ ใส่ไว้นี้ ก็นี่ Open เราจะสอดเข้าไปเลยนะคะ 5 รอบแล้วค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็หมุนให้สนิทนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ หมดอายุปีไหนนี่ 2023 นะคะ มีวันหมดอายุ
เนื่องจากผู้ป่วยที่อยู่บ้านจะติดเชื้อโรคโควิด-19 ต้องหาตัวหากลูกบ้าน
2หยดนะคะ ตรงนี้นะคะตัว S 1 2แถมให้ค่ะเผื่อมัน3หยดไปเลยเขาบอก2ใส่3ไปเลย โอเคจับเวลา15นาทีค่ะ จับเวลา10ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ขยะติดเชื้อต้องทำยังไงคะ ใส่ถุงนะคะนี้ แล้วก็เขียนข้างถุงว่าขยะติดเชื้อนะคะ เพราะเดี๋ยวเชื้อจะไปโดนคนอื่นเขานะคะ